สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากกลุ่ม ชั้นนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับห้า วันนี้จะมานำเสนอโครงงาน ไอ เอส เรื่องเจลล้างมือกลิ่นส้ม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวสุนันทาธรรมประโยชน์ สอง นางสาวสุพรรษาอ่อนโยน สาม นางสาวมนทการผู้แก้ว สี่ นางสาวไพวรรณบัวเผื่อน ห้า นางสาวกฤษยาดาทองพันช่าง และ หก ดิฉัน นางสาวอัชราวรรณสิงห์กุมค่ะ ปัจจุบันนะคะ มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่รวดเร็วและเป็นอันตรายต่อผู้คนทั่วโลก องค์กรอนามัยโลกจึงได้วิจัยว่าเชื้อสามารถติดได้จากการสัมผัส มือเป็นอวัยวะที่เราใช้บ่อย มืออาจนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายโดยที่เราไม่รู้ตัว และถ้าหากใครสักคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มือก็จะสามารถแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่นได้ค่ะ เนื่องจากมือเป็นอวัยวะที่สัมสัมผัสสิ่งของต่างๆ เชื้อได้มีการกระจายเชื้อผ่านละอองน้ำลายน้ำมูกตามที่สาธารณะ และเชื้อยังสามารถติดจากคนสู่คนได้ ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงมีความสนใจในการผลิตเจลล้างมือกลิ่นส้ม เพื่อทำความสะอาดมือและลดอัตราการเกิดโรคอันเนื่องมาจากการสัมผัสค่ะ วัตถุประสงค์มีดังนี้ หนึ่ง เพื่อทำความสะอาดมือที่จับต้องสิ่งของที่มีเชื้อโรค สอง เพื่อผลิตเจลล้างมือกลิ่นส้มค่ะ
ค่ะสำหรับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ หนึ่ง ได้ศึกษาเกี่ยวกับขั้นตอนการทำเจลล้างมือจากกลิ่นส้ม สอง ได้ความรู้ในการผลิตเจลล้างมือจากกลิ่นส้ม สาม ได้แนวทางในการหารายได้เสริม นิยามเชิงปฏิบัติการ เจลล้างมือจากกลิ่นส้ม คือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมจากน้ำหอมกลิ่นส้ม และเจลล้างมือแอลกอฮอล์ผสมเข้าด้วยกันค่ะ
เจลล้างมือ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขให้ข้อมูลว่า เจลล้างมือทำจากเอทิลแอลกอฮอล์ เป็นแอลกอฮอล์ช่วยในการฆ่าเชื้อโรคได้หลากหลายชนิด มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อโรคได้กว้าง ทั้งเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา และเชื้อไวรัส ป้องกันได้ทันทีหลังการใช้ และป้องกันได้เป็นระยะเวลานาน ต้องใช้ความเข้มข้นถึง หกสิบ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จึงจะใช้ได้ผล เหมาะสมที่สุดคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กลิ่นส้ม สกัดจากส้ม เปลือกส้มซ่า คือสกัดด้วยตัวทำละลายผสมระหว่างปิโตรเลียมอีเทอร์กับไดเอทิลอีเทอร์ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง สกัดด้วยคาร์บอนไดออกไซด์กลั่นด้วยไอน้ำและการบีบ ผลการวิเคราะห์ชนิดและปริมาณของสารระเหยในเปลือกส้มซ่า
แอลกอฮอล์มีคุณสมบัติต้านเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆที่มีขนาดเล็ก เชื้อก่อโรคคือชื่อเรียก คือชื่อเรียกจุลินทรีย์ที่มีขนาดเล็ก ที่อาศัยอยู่บริเวณพืชสัตว์และมนุษย์ค่ะ
วิธีดำเนินการศึกษาและเก็บรวบรวมข้อมูล วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือ เอทิลแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปริมาตร สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิลิตร น้ำต้มสุกปริมาตร หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้า มิลลิลิตร กลีเซอรีนปริมาตร สองจุดห้า มิลลิลิตร คาร์โบพอล เก้าร้อยสี่สิบ ปริมาตร หนึ่ง กรัม ไตรเอทาโนลามีน ปริมาตร หนึ่ง กรัม กลิ่นส้ม ปริมาตร สาม หยด บรรจุภัณฑ์ ขั้นตอนการทำมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรก ละลายคาร์โบพอล เก้าร้อยสี่สิบ ในน้ำร้อนสะอาด คนจนเข้ากัน แล้วทิ้งไว้ให้สารพองตัว หลังจากนั้นเติมแอลกอฮอล์ กลีเซอรีน ไตรเอทาโนลามีน และกลิ่นส้ม คนจนเข้ากันแล้วบรรจุลงในบรรจุภัณฑ์ที่สะอาดค่ะ
สรุปผล จากกลุ่มตัวอย่างพึงพอใจด้านกลิ่นหอมในระดับมากที่สุด ด้านความสดชื่นในระดับมากที่สุด ด้านความติดทนนานในระดับมากที่สุด ด้านการใช้งานในระดับมากที่สุด ด้านบรรจุภัณฑ์ในระดับมาก ด้านการใช้ประโยชน์ในระดับมากที่สุด อภิปรายผล หนึ่ง เจลล้างมือจากกลิ่นส้มสามารถนำไปใช้ได้ สอง เพื่อความสะดวกสบาย เพียงนำเจลล้างมือมาถูที่มือ เจลก็จะระเหยไปโดยไม่ต้องใช้น้ำล้าง เป็นวิธีที่สะดวกต่อการใช้งาน สาม เนื่องจากแอลกอฮอล์มีความเย็นจึงทำให้เจลล้างมือจากกลิ่นส้ม มีสัมผัสที่รู้สึกเย็นและสดชื่นหลังจากการใช้งาน สาม เจลล้างมือแอลกอฮอล์สามารถเก็บรักษาได้เป็นระยะเวลา สาม เดือน ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ควรเพิ่มกลิ่นให้หอมขึ้นและมีหลากหลายกลิ่นมากขึ้น สอง นำผลงานไปใช้ประโยชน์ เช่น นำไปวางไว้บริเวณต่างๆภายในโรงเรียน สาม นำเจลล้างมือกลิ่นส้มไปทดลองประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรค สี่ เปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ให้มีขนาดเล็กพกพาสะดวก
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ